สวัสดีครับ ประเทศไทยนี่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วที่ยูเครนหนาวหรือยังอันนี้ไม่รู้ แต่ว่าทหารรัสเซียนี่ทั้งหนาวทั้งว้าเหวสงครามยูเครนเข้าสู่วันที่ สองร้อยห้าสิบสี่ สมรภูมิที่รอวันเดือดก็คือเมืองเคอร์ซอน ก่อนอื่นแอดมินต้องขอย้ำว่าพื้นที่ที่มีข่าวว่ารัสเซียถอยนั้นนะครับ เป็นส่วนของเมืองเคอร์ซอนที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำเดนิเปอร์ ไม่ใช่ว่ารัสเซียถอยจากเมืองเคอร์ซอนทั้งหมด ส่วนพื้นที่ส่วนมากในเคอร์ซอน ตอนนี้รัสเซียก็ยังควบคุมอยู่นะครับ ยูเครนก็ต้องยึดเมืองเคอร์ซอนตรงนั้น ตรงฝั่งแม่น้ำตรงนั้นให้ได้ซะก่อน ก่อนที่จะบุกยึดคืนพื้นที่ส่วนมากของเมืองเคอร์ซอนนี้ต่อไป ที่อธิบายนี้เพราะว่าบางคนอาจเข้าใจว่ารัสเซียถอยจากเมืองเคอร์ซอนทั้งหมด มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่ว่าถอยจากฝั่งแม่น้ำทางทิศตะวันตก ถอยมายังฝั่งตะวันออกของเมืองเคอร์ซอนนี้เท่านั้น ใจจริงแอดมินก็อยากให้รัสเซียนี่ถอยกลับประเทศให้หมด แต่เมื่อความจริงมันเป็นแบบนั้นก็ต้องอธิบายตามความเป็นจริงนะครับ แน่นอนว่าสมรภูมิเมืองเคอร์ซอนนี้เป็นความหวังของยูเครนในตอนนี้ หลายฝ่ายโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเชื่อมั่นว่ายูเครนเนี่ยจะสามารถบุกยึดคืนพื้นที่ในเมืองเคอร์ซอนได้ หมายความว่ายึดคืนพื้นที่เมืองเคอร์ซอนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำได้นะครับ ส่วนพื้นที่ส่วนใหญ่เมืองเคอร์ซอนนั้น อันนั้นค่อยว่ากันอีกที ก็ต้องอธิบายสถานการณ์แบบนี้ บางคนยังไม่เข้าใจในส่วนนี้นะครับ คิดว่าถอนจากเคอร์ซอนทั้งหมด ตอนนี้ทางยูเครนก็ชะลอการบุกเคอร์ซอน ให้เหตุผลว่ามาจากสภาพอากาศ แต่ว่าแอดมินเชื่อว่ายูเครนนี่ต้องรอบคอบ อาจจะรออาวุธให้พร้อมกว่านี้ก็เป็นไปได้ ส่วนรัสเซียนอกจากถอนกำลังแล้วนะครับ ก็ยังอพยพคนออกจากพื้นที่ด้วย อาจใช้เป็นโล่มนุษย์ของรัสเซียในการถอยอันนี้ก็เป็นไปได้ ทำให้ยูเครนนี่ไม่กล้าโจมตีเท่าไหร่นะครับ ในขณะที่จดจดจ้องจ้องกันอยู่นั้นนะครับแน่นอนว่าต่างฝ่ายต่างวางแผนในการเผชิญหน้า ตามข้อมูลที่เผยแพร่ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศความช่วยเหลือทางการทหารแก่ยูเครนนะครับ ประมาณ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านบาท ในนี้ก็จะมีขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศฮอครถหุ้มเกราะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด รถถัง ที เจ็ดสิบสอง บี โดรนฟีนิกซ์โกส หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลำ แล้วก็เรือหุ้มเกราะ โดยรวมแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้ความช่วยเหลือแก่ยูเครนนี้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ ก็ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านบาท อันนี้นับเฉพาะในยุคของโจไบเดนนะครับ ส่วนถ้านับก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกาช่วยยูเครนนี้ไปแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ก็เหลือประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท การช่วยเหลือใหม่มีระบบป้องกันฮอกจริงๆเป็นของเก่าของสหรัฐอเมริกานำมาปรับปรุงฮอกมีระยะยิงอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรนำวิถีด้วยเรดาร์มีความเร็ว สองจุดสี่ มัคหรือว่าประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสหรัฐอเมริกาหวังนำมาป้องกันเครื่องบินแล้วก็ขีปนาวุธร่อนส่วนโดรนก็สามารถสกัดได้หากว่าจะสกัดต่อมานี้เป็นรถถัง ที เจ็ดสิบสอง บี นะครับที่ปรับปรุงใหม่นำมาให้อีก สี่สิบห้า คันพร้อมกับชุดอุปกรณ์การยิงการสื่อสารแล้วก็เกราะขั้นสูงอันนี้หลายคนอาจสงสัยว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปเอารถถัง ที เจ็ดสิบสอง มาจากไหนคำตอบก็คือประเทศเช็กในสงครามยูเครนรถถังก็ยังมีความจำเป็นอยู่จริงๆยูเครนเนี่ยต้องการรถถังของสหรัฐอเมริกานะครับอย่างเอฟาร์มแล้วก็รถถังของเยอรมันอย่างเลปเพิร์ดแต่ว่ามันมีความซับซ้อนยูเครนไม่มีพื้นฐานต้องฝึกอีกนานทางออกคือรถถังของโซเวียตนี่แหละครับที่ยูเครนเนี่ยคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วก็ยังพอหาได้ในประเทศแถวนั้นครั้งนี้ยูเครนได้รถถังมาอีกสี่สิบห้าคันนะครับ ต่อมาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับโดรน Phoenix Ghost ยูเครนได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลำนะครับซึ่งเหมาะมากในสมรภูมิเมืองเคอร์ซอนซึ่งต่างฝ่ายเนี่ยต่างมีระบบป้องกันการใช้เครื่องบินนี้ไม่ปลอดภัยโดรนน่าจะทำงานได้ดีกว่านะครับและด้วยระบบอุปกรณ์เนี่ยแอดมินเชื่อว่า Phoenix Ghost แม่นกว่าโดรนของอิหร่านซึ่งเราก็ต้องติดตามที่ผ่านมาไม่ค่อยมีข่าว Phoenix Ghost นี่เท่าไหร่ต่อจากนี้เราอาจจะได้เห็นผลงานของ Phoenix Ghost นี่มากขึ้นต่อมาเป็นรถหุ้มเกราะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับอันนี้สหรัฐอเมริกาคงมองแล้วว่ามันจำเป็นในการลำเลียงพลเข้าไปในเมืองและสุดท้ายก็คือเรือหุ้มเกราะริเวอร์รีนนี่สี่สิบลำอันนี้เอาไว้ลาดตระเวนตามแม่น้ำเดนิเปอร์อาวุธเหล่านี้ถ้าไปรวมกับ เอ็ม หนึ่งสี่สอง แล้วก็ปืนใหญ่มันก็จะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ผ่านมานะครับยูเครนนี้ตั้งรับซะเป็นส่วนมากส่วนการบุกยูเครนก็มีประสบการณ์มาแล้วในเมืองคาคีฟซึ่งก็ประสบความสำเร็จไล่รัสเซียนี้ออกไปได้มาคราวนี้เมืองเคอร์ซอนแล้วครับซึ่งรัสเซียมีกำลังหนาแน่นและการลำเลียงก็ง่ายเพราะว่าอยู่ติดแหลมไครเมียเราก็ต้องติดตามต่อว่ารัสเซียเนี่ยจะต้านทานยูเครนได้หรือไม่ในเมืองเคอร์ซอนและบางทีสมรภูมิเมืองเคอร์ซอนนี่แหละครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามยูเครนในครั้งนี้อันนี้มันก็เป็นไปได้